ช่วงต่อไปนะครับ ช่วงต่อไปเดี๋ยวเราไป คุยกับคุณพยัคฆ์น้อยวันนี้ที่สภา มีการอภิปราย แบบไม่ลงมติของสวนะครับ15 ชั่วโมงวันเดียวเท่านั้นสวมีเวลาทั้งหมด12รัฐบาลมีเวลาชี้แจง3ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
สรุปวันนี้สวอภิปรายนัดสั่งลาใช่ไหมครับคุณพยัคฆ์น้อยเขาจะอภิปรายประเด็นอะไรบ้างครับ
ก็สววันนี้นะครับหรือว่าสมาชิก วุฒิสภานะครับเขาก็ขอเปิดอภิปราย รัฐบาลนะครับแบบไม่ลงมตินะครับตามมาตรา153นะครับก็อย่างที่ทราบกันก็น่าจะเป็นการอภิปรายของสวเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าวันที่10พฤษภาสวก็ครบวาระนะครับหลังจากสวชุดนี้250คนเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งมาจากคณะรักษาความสงบ แห่งชาตินะครับหรือว่าคสช.นะครับก็ผมฟังคุณเสรีนะครับฟังคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะครับเขา เปิดอภิปรายนะครับ เปิดอภิปรายรัฐบาลนะครับก็เขามุ่งไปที่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องอะไรทำนองนี้ฮะพูดถึงเรื่องการอยู่ดีกินดีเขาก็บอกว่ารัฐบาลนี้อยู่มา 6-7 เดือนแล้วครับเข้าเดือนที่7นะครับเข้าเดือนที่7เนี่ยยังไม่สามารถทำนโยบายต่างๆเนี่ยเรื่องแก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ คุณเสรีสุวรรณภานนท์พูดถึงเรื่องโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็มีปัญหาเรื่องวินัยการเงินการคลังหลังจากหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบางองค์กรบางหน่วยงานเนี่ยก็ออกมาคัดค้านนะครับเรื่องการแจกเงินหมื่นของรัฐบาลคุณเศรษฐานะครับที่จะต้องอาจจะต้องกู้เงิน 500,000 ล้าน นะครับอันนี้คือสิ่งที่ คุณเสรีพูด
ครับ
แล้วก็มาถึงเรื่องของ บทบาทคุณเศรษฐานะครับเรื่องเซลแมนนะครับก็ได้รับการยกย่องขนานนามอะไรต่างๆทั้ง คนไทยและก็สื่อต่างประเทศนะครับว่าเป็นเซลแมนไป เจรจาการค้าไปเจรจากับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยคุณเสรีบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยน่าจะเป็น CEO มากกว่านะครับบทบาทของเซลแมนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของคุณภูมิธรรมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อันนี้สิ่งที่คุณเสรีพูดนะครับ คุณเสรีก็ยังพูดเรื่องประเด็นเรื่องกฎหมายการบังคับใช้กฎหมาย เรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับ คนทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษอันนี้ก็คงจะหมายถึงอดีตนายกนะครับก็คุณเสรีก็บอกว่าอันนี้เป็นผลงานเด่นของรัฐบาล คุณเศรษฐานะครับแต่ว่าไอกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเสียหายนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณ เรื่องเด่นๆที่ คุณเสรีสุวรรณภานนท์อภิปรายนะครับแล้วก็ตอนท้ายเนี่ยคุณเสรีบอกว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่านะครับคือเขาบริหารประเทศมา6 เดือนเนี่ย คุณเสรีพูดแล้วนะครับว่าประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่านะครับแล้วก็ ตอนนี้เขาบอกว่า หาคนบริหารประเทศยากนะครับหาคนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมาบริหารประเทศยากมากนะครับอันนี้คือคุณเสรีพูด แล้วก็ คุณเสรีเนี่ยยัง โทษทีนะฮะใช้ภาษาชาวบ้านว่ายังเหน็บฝ่ายค้านนิดๆว่าเอาแต่จ้องล้มล้างการปกครองนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะพึ่งทางไหนดีนะครับอันนี้คือผมฟังคุณเสรีสุวรรณานนท์อภิปรายเปิดนะครับวันนี้นะครับแล้วก็คุณเศรษฐาก็พยายามอธิบายชี้แจงนะครับก็คุณเศรษฐาเนี่ยผมชอบนิดหนึ่งนะครับแกบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่า8
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมสวไม่เคยเปิดอภิปรายมาตรานี้นะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเพิ่งบริหารประเทศมา 6-7 เดือนเองแต่ว่าสวเปิดอภิปรายแล้วนะครับอันนี้คือคุณเศรษฐาเขาชี้แจงอันนี้คือผมจับประเด็นและแกก็ลุกขึ้นชี้แจงเรื่องการทำงานต่างๆเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับงบประมาณปี 67นะครับเรื่องมันยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็พยายามแก้ไขปัญหาปากท้องอะไรต่างๆเนี่ย ไปมากพอสมควรนะครับดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยกำลังจะทำเห็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะแถลงเรื่องความคืบหน้าเรื่องโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเรื่องการแก้หนี้นะครับก็ทำอยู่หนี้ในระบบหนี้นอกระบบนะครับอันนี้ก็รัฐบาลเขาก็คุณเศรษฐาก็ชี้แจงนะครับชี้แจงคุณสวก็คาดว่าวันนี้ก็คงจะจบนะฮะ ฝ่ายสวได้13ชั่วโมง12ชั่วโมงถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยชี้แจงประมาณ3ชั่วโมงนะครับก็ใน7ประเด็นหลักๆที่เราพูดกันไปแล้วนะครับแต่ว่าหลักๆก็คืออยู่ที่คุณเสรีที่ผมไล่เมื่อกี้นี้เรื่องปัญหาปากท้องเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต เรื่องเซลแมนนะครับเรื่องคุณทักษิณนะครับแล้วมาเหน็บฝ่ายค้านหน่อยว่าจ้องล้มล้างการปกครองนะครับอันนี้คือท่าทีของคุณเสรีนะครับหลังจากสวแล้วเนี่ยก็เป็นคิวของฝ่ายค้านนะครับ
อืม ครับ ครับ
ฝ่ายค้านจะอภิปรายรัฐบาลเนี่ยตอนนี้เห็นว่าเขาบรรจุแล้วนะครับเป็นวันที่3และก็4เมษายนนะครับ 3-4 เมษายน2วันก็เป็นอภิปรายรัฐบาล แบบไม่ลงมติเหมือนกันนะครับตามมาตรา152นะครับอันนี้คือของฝ่ายค้านของใครแหละของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านและก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับที่เข้าไปยื่นขอเปิดอภิปราย รัฐบาลนะครับหลังจากทำงานมาครึ่งปีนะครับตามมาตรา152ก็คืออภิปรายแบบไม่ลงมติเหมือนกับสวนะครับก็คือตอนนี้บรรจุแล้ววันที่ 3-4 นะครับก็คือรัฐบาลเนี่ยอยากให้ทั้งไม่ว่าจะเป็นสวแล้วก็ฝ่ายค้านเนี่ย อภิปรายให้จบในสมัยการประชุมนี้นะครับเพราะว่าวันที่10 เมษายนเนี่ยก็คือก่อนสงกรานต์เนี่ย จะปิดประชุมสภาสมัยประชุม สามัญประจำปีครั้งที่2นะครับก็จะปิด
ครับ
ประชุมกันวันที่10แล้วก็จะเปิดอีกทีโน่นเนี่ยวันที่3กรกฎาคมนะครับดังนั้นจึงต้องเคลียร์เรื่องที่สวจะอภิปรายเรื่องที่ฝ่ายค้าน จะอภิปรายนะครับก็คือฝ่ายค้านเนี่ยได้อภิปรายกันวันที่ 3-4 เมษายน ประเด็นไหนบ้างผมว่าฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายไม่ต่างกับสวหรอกเรื่อง
อืม
หลักๆก็คือเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินนะครับเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะครับที่ว่าเขาก็มองว่าอาจจะยังไม่ 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลยังแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเนี่ยไม่เป็นรูปธรรมอะไรต่างๆนานานะครับก็น่าจะประเด็นเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกัน
ครับ
ต้องมีเรื่องคุณทักษิณแน่นอนฝ่ายค้านเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องมีเรื่องคุณทักษิณนะครับ
อืม
ก็ต้องจับตาดูว่า ประเด็นต่างๆเหล่านี้มันจะใกล้เคียงกับสวที่สวอภิปรายวันนี้แล้วก็ วันที่ 3-4 ฝ่ายค้านจะไปฉายหนังซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าได้เวลามากกว่าสวเท่านั้นเองนะครับฝ่ายค้านเนี่ยจะเรื่อง การบริหารราชการแผ่นดินที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเขาอาจจะลงรายละเอียดมากกว่าสวนะครับ
ครับ คุณพยัคฆ์น้อยอ่ะประเด็นเดี๋ยวถามนิดนึงถามความเห็นหน่อยคุณทักษิณเนี่ยเขาไปโผล่ร้านตัดผมย่านสีลมแล้วก็วันพรุ่งนี้คือวันที่ 26 มีนาคมเนี่ยเขาจะเข้าพรรคเพื่อไทยมันมีนัยยะ การเมืองอะไรซ่อนเร้นไว้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไหมครับ
ผมว่าตอนนี้ก็มีคนอยากสสนะครับผมว่าเรื่องการเมืองเนี่ยเราคาดการณ์ยากก็มีเขาเรียกอะไรมีข่าวกระแสเรื่องการปรับครม.นะครับ
อืม
เรื่องปรับครม.ที่บอกว่าอาจจะปรับมีข่าวว่าจะปรับครม.ช่วงเดือนเมษายนนะครับทุกคนก็จับจ้องมองนะครับว่าโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะกระเพื่อมหรือเปล่านะครับ แล้วก็โดย ทั่วไปก็คือสสเขาก็อยากเจอคุณทักษิณนะครับหลายคนเนี่ยยังไม่ได้เจอจะไปที่บ้านหรือว่าจะไปที่อื่นเนี่ยมันก็ไม่สะดวกเพราะตอนนี้ มันยังติดสมัยประชุมสภากันอยู่นะครับก็เลยไปที่พรรคดีกว่านะครับผมมองสองประเด็นว่า ก็ให้สสเขาพบปะทั่วไปกันทั่วไปนะครับก่อนสงกรานต์นะครับสสเนี่ยผมว่าสงกรานต์เนี่ยหลายคนก็ไม่สะดวกคุณทักษิณก็อาจจะไม่สะดวก สงกรานต์เนี่ยปิดประชุมสภาเนี่ยสสเขาอาจจะกลับบ้านผมว่าอาจจะมีโทษทีนะฮะอาจจะมีเรื่องการรดน้ำดำหัวก่อนสงกรานต์หรือเปล่านะครับ ประเพณีไทยนะครับก็จัดกันก่อนในวันพรุ่งนี้นะครับมีนาเนี่ยนะครับ26 มีนาและอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะมีเรื่องการปรับครม.ผมว่าอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากพรุ่งนี้ไปแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะปรับครม.ไหมส่วนพรรคอื่นเนี่ยผมเห็นเขาเงียบที่สุดนะครับมีกระเพื่อมที่สุดน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยเรื่องการปรับครม.ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับก็
อืม
ทุกสายตาเนี่ยก็อาจจะจับจ้องมองไปที่คุณทักษิณนะครับแล้วก็เรื่องการไปพบสสพรุ่งนี้ที่พรรคเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับอาจจะมีการรดน้ำดำหัวกันก่อนสงกรานต์นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกับสภาจะปิดสมัยประชุมสภาวันที่10เนี่ยต่างคนก็แยกย้ายกันลงพื้นที่นะครับอาจจะไม่สะดวกแล้วที่จะเจอคุณทักษิณนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าสงกรานต์ในคุณทักษิณก็อาจจะไปเชียงใหม่ก็อาจจะไม่สะดวกเจอกันแบบเยอะๆนะครับอาจจะเจอที่พรรค
อืม
ทีเดียวเลยดีกว่านะครับก็ทยอยเข้าพบแล้วก็พรุ่งนี้วันอังคารเนี่ยยังไม่มีประชุมสภาก็น่าจะเป็นอะไรช่วงเวลาที่ดีที่สุด
อืม
นะครับในการพบ อดีตนายกที่ชื่อทักษิณชินวัตรครับ
ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เท่ากับว่าเป็นสัญญาณว่าหลังจากนี้คุณทักษิณเนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวมากขึ้นแหละใช่ไหมหลังจากเชียงใหม่อันนี้เริ่มเปิดตัวแล้วถอดเฝือกคอ
ค่ะ
เมื่อวานตัดผมสีลมนะครับแฟนคลับไปรอต้อนรับเต็มเลยนะแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรารอภาพนะครับสสเพื่อไทยเนี่ยจะไปพบคุณทักษิณนะน่าจะเต็มพรรคแน่นอนเลยนะครับ